สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะ ยังบ่มีคลิปไอ้ลงให้พี่น้องเบิ่งเลยมื้อนี้ มื้อนี้สิเอาคลิปหยังเนาะลงให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกไม้อยู่หน้าบ้านกันแล้วกัน กำลังโป่งงาม กำลังออกดอกสวยงามเนาะค่ะเนาะ บางต้นก็ออกแน่ บางต้นก็ยังบ่ออก เพราะว่าหันยังหนาวอยู่ มันก็มื้อหนาวมื้อร้อนล่ะค่ะ เพราะว่าหันอยู่นี่มันเป็นอยู่สูงแน่ เป็นอยู่ชนบท อยู่สูงเนาะค่ะเนาะ พื้นที่บ่ได้อยู่ต่ำคือที่อื่น ก็เลยดอกไม้ออกช้าแน่ เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกไม้เลาะเฮือนเนาะ ดอกไม้กำลังบานงามงาม เบิ่งค่ะ พุ่มนี้กำลังบานงามขนาด จักดอกอีหยังดอกสีขาวจนโพ้นอยู่ ขาวสวย ขาวสวยเกินหน้าเกินตา โอ้ย งามหลายเนาะ หน้านี้ดอกไม้กำลังป่ง นี่ก็กำลังเป็นกระจอม กระจอมแดงๆ นะ จอม กำลังงาม อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็บ่มีอีกแล้วเนาะ น่าเสียดาย ดอกนี้ก็บานเต็มต้น ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็บ่มีดอกแล้วค่ะ มีแต่ใบแล้วบัดนี้ ต้นอันนี้ดอกมันหอมหอมเด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นดอกมา เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง เป็นดอกสีม่วง กำลังป่งยอดสีเขียว เข้าฤดูร้อนแล้วเนาะค่ะ แต่บ้งนี้หันสิดอกไม้สิออกช้ากว่าที่อื่นอยู่ เพราะว่าหันอยู่ในสูงเนาะค่ะ คือเป็นภูเขา ชนบท ภูเขาที่สูง กำลังป่ง เขียวชอุ่ม เบิ่งแล้วก็เย็นตาเย็นใจดี ดอกอันนี้เหลืองเหลืองคือดอกคูนบ้านเฮาเนาะ แต่มันเป็นดอกน้อยซื่อๆ เนี่ย สวยงาม บ่ค่อยมีกลิ่นดอก หรือว่าดังตันก็บ่ฮู้ <laughs> น่ะ สวยแท้ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วจั่งมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ กดติดตามแหน่ พอได้มีแฮงทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ได้เป็นกำลังใจให้กันและกันหน่อยเด้อค่ะเด้อ ดอกอันนี้สีม่วง สีม่วงนี่ก็สวยมากเด้อค่ะ ดอกไม้สีม่วง เป็นสีที่ชอบที่สุดนะ สีม่วงอ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ม่วงอ่อน งาม เอาไว้แค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ